นกบิดคอแล้วไม่ร้อง จะแก้ยังไง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกครับ มีน้องนะครับก็ inbox ถามมานะครับว่าพี่นกผมบิดคอ แล้วมันไม่ร้องเนี่ย จะแก้จะแก้ปัญหายังไงดี อ่าเดี๋ยวผมก็จะขอ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกบิดคอเนี่ยมันเป็น อาการของนก อย่างหนึ่งนะครับสำหรับบางตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นอาการผิดปกติ ของร่างกายนะครับ แต่มันมีนิสัยของมันก็คือมันบิดคอถูกไหม ดังนั้นเนี่ยไออาการบิดคอนี้นะครับที่ผมผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหากับการร้องหรือไม่ร้องของนกอ่ะนะครับ คือมันไม่ได้มีปัญหากับการร้องไม่ร้องของนก แต่ที่นกมันไม่ร้องหรือมันร้องดีเนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่การเลี้ยงของเรามากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยถ้า นกมันไม่ร้องเนี่ย ทางที่เราจะแก้ก็คือพยายามเลี้ยงให้มันสมบูรณ์หนึ่งสมบูรณ์นะครับสองให้นกสบายใจ ทีเนี้ยนกบิดคอเนี่ยเราไปดูซิว่าไอ้กรงที่มันอยู่เนี่ยมันคับแคบสำหรับมันมากไปไหม นะครับ แล้วทำให้มันอยู่ลำบากไหม เราก็ไปเปลี่ยนตรงกรงนะครับ แล้วก็พยายามปล่อยกรงพักให้มันอยู่แบบสบายใจนะครับ นี่คือทางแก้ของมัน คือทำยังไงก็ได้ให้นกมันสบายใจนะครับ ให้มันร้องเล่นตามธรรมชาติ ให้มันอยู่แบบมีความสุข เพราะนกบิดคอหลายตัวที่ผมเจอนะครับ เก่งๆเยอะนะครับ บางตัวผมเห็นเลยแข่งดาวรุ่ง แข่งเสียงทอง ได้ที่หนึ่งนะครับ ในสนามที่ผมเห็นที่ผ่านมา ซึ่งเป็นนกของเพื่อนผมเองนะครับ แล้วก็หลายๆนกที่ผมเห็นในสนามลักษณะของการบิดคอเนี่ยผมเห็นแล้ว แต่มันไม่ได้มีผลต่อการร้อง ดังนั้นนะครับ ทางแก้นะครับ ก็แก้เหมือนนกทั่วๆไปแหละครับ เราก็พยายามเลี้ยงให้มันสบายใจเนาะ ให้มันกินดีอยู่ดีนะครับ แล้วก็แต่ง ตามที่มันชอบนะครับ เราสังเกตว่ามันชอบแบบไหน เราก็แต่งแบบนั้น มันชอบอาบน้ำเช้า หรือมันชอบอาบน้ำบ่าย มันชอบตากแดดประมาณไหน ครับ คลุมผ้านอนตอนไหน เวลาไปลาวเราต้องแต่งยังไง คือตรงนั้นเนี่ยเป็นรายละเอียดที่เรามาสังเกตนกของเรา ดังนั้นนะครับ อาการบิดคอ สบายใจได้เลยสำหรับนกที่บิดคอสำหรับคนที่เลี้ยงนก แล้วมันมีอาการบิดคอนะครับ มองข้ามตรงนั้นไปครับ มองข้ามไป เพียงแต่ว่า เราจะทำยังไงให้มันร้องดีมากกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนกบิดคอเก่งๆเยอะนะครับ นั้นนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทราบกันแล้วเนาะ ก็กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในช่องทางต่างๆนะครับ ที่ผมทำออกมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของนกนะเพื่อให้เราได้นกที่ดีครับได้แข่งนกอย่างสบายใจได้เลี้ยงนกอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็จะทำให้เรา มีความสุขไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหนุ่มนกริกสวัสดีครับ